ย้อนฟังหนุ่มๆวง BTS กับคำถามที่ติดเรท สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้ช่อง Style NEWS ของเรานะคะจะมาพูดถึงหนุ่มๆวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ ย้อนกลับไปในปี 2017 ที่ผ่านมานะคะในรายการ Eileen Show ซึ่งบางคนนะคะอาจจะทราบกันแล้ว หรือบางคนก็อาจจะยังไม่ทราบกัน ก็ถือว่ารับฟังและรับชมกันอีกสักครั้งหนึ่ง ที่หนุ่มๆนะคะได้ไปออกรายการ ซึ่งบรรยากาศนะคะก็ทั้งสนุกตื่นเต้น ทั้งอาร์มี่และหนุ่มๆเป็นอย่างมาก เป็นการเปิดฉากแรกนะคะด้วยการแสดงเพลง Mic Drop ทุกคนนะคะต่างก็สนุกสนานเป็นอย่างมาก ตามด้วยการแนะนำตัวเหล่าสมาชิกแต่ละคนนะคะหนุ่มๆนั้นต่างก็พากันตื่นเต้น แล้วก็ relax อยู่พอสมควร และนี่นะคะก็ทำให้เกิดมีมต่างๆของหนุ่มคิมแทฮยอง สมาชิกของวงนั่นเอง ที่หนุ่มแทฮยองนะคะ ดื่มน้ำในระหว่างการถ่ายทำรายการอยู่หลายครั้ง ซึ่งหลายคนนะคะต่างก็บอกว่าหนุ่มแทฮยองนั้นนั่งชิลและน่ารักเป็นกันเองเป็นอย่างมาก ในส่วนของพิธีกรนะคะก็คือคุณเฮเลน และเขานะคะก็ได้ถามกับนัมจุน leader ว่า คุณเรียนภาษาอังกฤษยังไง โดยนัมจุน leader นะคะก็ได้กล่าวว่า อันที่จริงแล้วครูของผมก็คือซิทคอมเรื่อง Friends ครับ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยตอนที่ผมนั้นอายุสัก 14-15 ปี มันเป็นโลกอย่างหนึ่งของพ่อแม่ชาวเกาหลี ที่ต้องให้ลูกๆนั้นดูเรื่อง Friends ครับ ตอนนั้นผมก็คือคนที่ตกเป็นเหยื่อ และตอนนี้ผมก็คือคนที่โชคดีครับ ผมเลยต้องขอบคุณพ่อของผมที่ซื้อซีดีชุดนี้มาทั้งหมด 10 ซีซั่น และผมก็เลยเปิดซับไตเติลภาษาเกาหลีครับ ครั้งต่อมาผมก็เลยดูซับภาษาอังกฤษครับ จากนั้นผมก็ปิดซับไตเติลทั้งหมดครับ คำถามต่อมาก็คือ คุณแต่งเพลงเนื้อเพลงถึงเรื่องของตัวเอง คุณพูดถึงเรื่องสุขภาพจิต และนั่นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณใช่ไหมคะ เพื่อเป็นการแยกตัวเองออกมา คุณไม่ได้ทำเพียงแค่เคป๊อปแต่คุณนั้นยังพูดถึงประเด็นเรื่องต่างๆด้วย โดยชูก้านะคะก็ได้กล่าวว่า ผมคิดว่าเรารังสรรค์ภาษาอังกฤษด้วยภาษาต่างๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นภาษาที่แตกต่าง เราจะได้แบ่งปันทุกคนด้วย message เดียวกันครับ ผมคิดว่านี่คือสาเหตุว่าทำไมเพลงของเราถึงดึงดูด ทั้งคนที่พูดอังกฤษและเกาหลี พิธีกรนะคะก็ได้ถามต่อว่า แฟนของพวกคุณชื่ออาร์มี่มีความหมายว่าอะไรคะ นัมจุนก็ได้กล่าวว่า ลูกเสือกันกระสุน ซึ่งเป็นความหมายของชื่อ BTS และเหมือนกับว่าเราเป็นกองทัพที่อยู่เคียงข้างกันครับ ในส่วนของพิธีกรนะคะก็ได้ถามต่อว่า แฟนๆของพวกคุณเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก พวกคุณเคยไปไหนมาไหน หรือเรื่องอย่างว่านะคะกับอาร์มี่คนไหนบ้างไหม หลังจากที่พิธีกรนะคะได้ถามกับคำถามนี้นำจุนเองต่างก็หัวเราะ รวมถึงอาร์มี่ในห้องส่งต่างก็พากันหัวเราะด้วย ในส่วนของนำจุนนะคะก็ได้ตอบแบบเขินๆว่า พวกเรากำลังทำอยู่นี่ไงครับ พิธีกรนะคะก็ได้รีบพูดขึ้นว่า ไม่ค่ะ คุณรู้ว่าฉันหมายถึงอะไร ทุกๆคนในห้องส่งนะคะต่างก็พากันหัวเราะกันใหญ่ ในส่วนของจินพี่ใหญ่นะคะเหมือนจะบอกกับอาร์มี่ว่า รู้นะว่าคิดอะไรกันอยู่ ในส่วนของนำจุนนะคะก็ได้พูดขึ้นว่า คือเราเป็นแฟนเป็นร้อยที่อยู่ที่นี่ครับ ในส่วนของคุณเฮเลนนะคะ ก็ได้กล่าวต่อว่า คุณรู้ว่าฉันหมายถึงอะไร พวกคุณเคยออกเดทกับอาร์มี่คนไหนบ้างไหม ในส่วนของล่ามนะคะกำลังแปลภาษาอยู่ พิธีกรก็ได้พูดขึ้นว่า รีบพูดเร็วเข้าตามด้วยหัวเราะ ในส่วนของหนุ่มคิมแทฮยองนะคะ ก็ได้รีบพูดด้วยเสียงแข็งว่า ไม่ ไม่ครับ ตามด้วยทำสัญลักษณ์มือว่า ไม่ พิธีกรนะคะก็ได้ตอบว่า โอเคค่ะนั่นเอง ซึ่งนี่นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการยิงคำถามที่ตรงๆ และรวดเร็วดุดันเป็นอย่างมาก ที่ช่องของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้ ซึ่งบางคนนะคะก็อาจจะทราบอยู่แล้ว หรืออาจจะยังไม่ทราบกัน ก็ถือว่ามาแชร์กันอีกสักครั้งหนึ่ง ซึ่งถือว่าคลิปนี้ทุกคนต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะคะ ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ